เมื่อไหร่เราจะมองมนุษย์เป็นมนุษย์ คำถามนี้ถูกตั้งขึ้นหลังจากที่รัฐบาลไทยค่ะ ส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์กว่า สี่สิบ คน หลังถูกคุมขังในประเทศไทยมากว่า สิบ ปี กลับไปยังแผ่นดินจีน ถึงแม้ว่าทางการจีนจะยืนยันความปลอดภัย แต่กลับมีจดหมายขอความช่วยเหลือจากผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ออกมา สรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง และที่สำคัญที่สุด เรื่องนี้ส่งผลกระทบอย่างไรต่อไทย NewsDigest วันนี้จะมาสรุปให้ฟังค่ะจากภาพถ่ายขบวนรถบรรทุก หก คันของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เดินทางออกจากสำนักงานในถนนสวนพลูกรุงเทพ ช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ โดยมีการปิดเทปดำที่หน้าต่างและประตูรถ ท่ามกลางข้อสงสัยว่าในรถดังกล่าวเป็นชาวอุยกูร์จำนวน สี่สิบ คนที่ส่งกลับจีนหรือไม่แต่ในตอนแรกทางการไทยค่ะ อ้างเพียงว่าเป็นเรื่องความมั่นคง แต่ในท้ายที่สุดช่วงเย็นสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย โพสต์ข้อความพร้อมภาพถ่ายยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นความจริงชาวจีน สี่สิบ คนที่เกี่ยวข้องกับการอพยพเข้าเมืองผิดกฎหมาย ได้ถูกส่งตัวจากไทยกลับไปยังเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีการส่งเที่ยวบินเช่าเหมาลำของบริษัทการบินพลเรือนของจีนมารับโดยสถานเอกอัครราชทูตจีนนะคะ ยืนยันว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเป็นไปอย่างเข้มงวดได้มาตรฐาน ยุติธรรม แล้วก็มีอารยะ และช่วยให้ชาวอุยกูร์เหล่านี้ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติสุข แต่คำถามที่หลายฝ่ายกังวลค่ะ ก็คือว่าชะตากรรมของพวกเขาเหล่านี้ หลังจากนี้เนี่ยจะได้กลับไปมีความสุขไปใช้ชีวิตจริงๆหรือไม่ เพื่อขยายความคำถามดังกล่าวนะคะ ต้องย้อนไปที่จุดเริ่มต้นว่าเหตุใดชาวอุยกูร์เนี่ยต้องลี้ภัยมายังประเทศไทยชาวอุยกูร์ค่ะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มุสลิมที่อาศัยอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ โดยส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ซึ่งเป็นมณฑลที่มีพื้นที่มากที่สุดของจีน โดยในช่วงปี สองพันสิบสี่ เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ เมื่อทางรัฐบาลจีนดำเนินมาตรการเด็ดขาดในการจัดการด้านวัฒนธรรมและศาสนาของชาวอุยกูร์อย่างเช่นการห้ามประกอบพิธีทางศาสนาหรือการถือศีลอดส่งผลให้ชาวอุยกูร์จำนวนไม่น้อยค่ะ ต้องลี้ภัยไปยังประเทศที่สาม โดยชาวอุยกูร์บางส่วนเลือกลี้ภัยมาทางภาคใต้ของประเทศไทย หรือว่าไปที่มาเลเซีย ซึ่งในเดือนมีนาคม สองพันสิบสี่ ผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์กว่า สองร้อยยี่สิบ คน ถูกพบและจับกุมได้ในสวนยางพาราอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ถึงแม้ว่าทั้งหมดต้องการลี้ภัยไปประเทศตุรกี และทางตุรกีเนี่ยก็ยินดีต้อนรับ แต่รัฐบาลไทยขณะนั้นปฏิเสธโดยไม่ให้เหตุผลที่ชัดเจน ก่อนที่กลุ่มผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ค่ะจะถูกกระจายไปคุมขังในสถานกักตัวของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการการคุมขังชาวอุยกูร์มาอย่างยาวนาน ในปี สองพันสิบห้า ค่ะ เป็นยุครัฐบาลคสช.
มีรายงานข่าวว่าทางการไทยบังคับส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์กว่า หนึ่งร้อยเก้า คนให้กับทางการจีน โดยกลุ่มชาวอุยกูร์ถูกใส่กุญแจมือแล้วก็ใช้ถุงดำครอบศีรษะก่อนส่งตัวให้เจ้าหน้าที่จีนในกรุงเทพพาขึ้นเครื่องบินกลับประเทศจีน โดยไม่มีใครทราบชะตากรรมของชาวอุยกูร์กลุ่มนี้อีกหลังจากนั้นค่ะทำให้หนึ่งเดือนต่อมาเกิดเหตุระเบิดศาลพระพรหมเอราวัณแยกราชประสงค์ทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบ คนและบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน โดยทางการไทยนะคะจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยชาวอุยกูร์ได้สองคน และหลายฝ่ายเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการกระทำนี้อาจจะเป็นการตอบโต้การกระทำของทางการไทยก็เป็นได้คำถามคือการส่งตัวชาวอุยกูร์ให้จีนในครั้งนี้จะมีอะไรตามมาบ้าง เรามาดูที่ฝั่งรัฐบาลกันก่อนนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจเช่นนี้ทางการไทยค่ะเชื่อมั่นในจีนเชื่อว่าผู้ลี้ภัยจะได้กลับสู่อ้อมกอดครอบครัวอย่างปลอดภัยซึ่งทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาแจ้งเหตุผลที่เชื่อในทางการจีนหนึ่งเลยคือทางการจีนเนี่ยทำหนังสืออย่างเป็นทางการให้ไทยขอให้ส่งคนจีนเชื้อสายอุยกูร์รัฐบาลจีนยืนยันว่าบุคคลเหล่านี้เป็นชาวจีนและก็พร้อมส่งเอกสารยืนยันหลักฐานมาด้วยแล้วก็มีความผิดเพียงเล็กน้อยเรื่องการออกนอกประเทศโดยไม่ถูกกฎหมายดังนั้นเมื่อกลับไปถึงประเทศจีนค่ะคนเหล่านี้ก็จะได้รับอนุญาตให้กลับสู่ครอบครัวโดยตรง สอง คือจีนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอตัวชาวอุยกูร์ที่ถูกควบคุมตัวในประเทศไทยมานานกว่า สิบเอ็ด ปีเป็นเหตุมาจากการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาไทยเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างลำบากเรื่องของการส่งตัวไปประเทศที่สามที่ไทยเองก็ดำเนินมากว่า สิบเอ็ด ปีแล้วซึ่งก่อนหน้านี้มีการส่งตัวไปยังประเทศตุรกีกว่า หนึ่งร้อย คนแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครตอบรับเลยคุณภูมิธรรมบอกว่าเคยคุยกับชาติตะวันตกแล้วแต่เขาก็ไม่รับเพราะว่าแต่ละประเทศเองเนี่ยก็คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศของตัวเองค่ะในขณะเดียวกันนะคะรัฐบาลเนี่ยก็ได้ชี้แจงกับประเทศตะวันตกหลายชาติอย่างเช่นสหรัฐแล้วก็ได้ย้ำไปว่าไทยเนี่ยจะดำเนินการภายใต้อธิปไตยและกฎหมายของไทยคำนึงถึงหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศไม่ให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องนี้รวมไปถึงคำนึงถึงกฎหมายที่จะไม่ส่งคนไปเสียชีวิตเพราะว่าที่ผ่านมาค่ะไทยขังชาวอุยกูร์ก็ถูกร้องเรียนมาตลอดว่าเป็นการทรมานซึ่งขัดต่อพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นนะคะเมื่อทางการจีนยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นพลเรือนของจีนที่มีเชื้อสายอุยกูร์มีที่อยู่ชัดเจนก็เลยอยากจะขอตัวกลับไปทางการไทยก็เลยดำเนินการตามขั้นตอนและมองว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดซึ่งตอนนี้ค่ะทางการไทยเองเนี่ยก็ได้ส่งคุณฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไปติดตามขั้นตอนการส่งตัวรวมไปถึงความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์ที่เมืองซินเจียงสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะในขณะเดียวกันนะคะหลายฝ่ายเนี่ยก็ตั้งคำถามค่ะว่าชาวอุยกูร์เหล่านี้เนี่ยสมัครใจ กลับแผ่นดินจีนจริงหรือไม่ วันนี้นะคะพีทเนี่ยก็ได้คุยกับคุณกนวีสืบแสง สสบัญชีรายชื่อของพรรคเป็นธรรม เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ลี้ภัย ได้ออกมาเปิดจดหมายขอความช่วยเหลือ สาม ฉบับจากผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ที่ถูกกักขังแล้วก็คุมขังในไทยมานานเกือบ สิบเอ็ด ปีก่อนจะถูกผลักดันกลับจีน เพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้สมัครใจที่จะเดินทางกลับไปยังประเทศจีนค่ะเรามาดูจดหมายทีละฉบับนะคะ จดหมายฉบับแรกมาจากผู้ต้องกักขังชาวอุยกูร์ถึง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็แจ้งชัดเจนว่าอย่าส่งเขากลับจีน เพราะหากถูกส่งไปชีวิตเขาไม่ถูกขัง ก็ถูกทรมาน แล้วก็อาจจะตายได้แต่จดหมายเนี่ยก็ไปไม่ถึง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ค่ะ แล้วก็ถูกส่งคืนให้ผู้ต้องกัก หลังจากที่ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ให้ชาวอุยกูร์เนี่ยเซ็นเอกสาร อ้างว่าเป็นการเปลี่ยนระบบ แต่พวกเขาเนี่ยไม่เชื่อ แล้วก็ไม่ยอมเซ็น แล้วก็ประกาศอดอาหารเป็นเวลา สิบเก้า วัน นับตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เองจดหมายฉบับที่สองค่ะ เป็นจดหมายจากญาติของผู้ต้องกักที่เป็นตัวแทนของ สี่สิบสาม อุยกูร์ถึงนายกรัฐมนตรีของไทย ขอให้ส่งตัวชาวอุยกูร์ที่เป็นลูกๆ แล้วก็สามีของพวกเขาเนี่ยไปยังประเทศอื่น จดหมายส่งไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนปีที่แล้ว ย้ำเรื่องการที่นายกค่ะ ก็เพิ่งได้รับคุณพ่อที่เพิ่งกลับมารวมครอบครัว ซึ่งเป็นหัวอกความเป็นสมาชิกในครอบครัวที่ถูกทำให้แยกจากกัน และก็ถูกส่งไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่สาม นั่นก็คือตุรกีไม่ใช่จีน จดหมายฉบับที่สามค่ะ เขียนโดยผู้ต้องกักอุยกูร์ในห้องกักที่สวนพลูขอความช่วยเหลือ เขียนมาเลยว่า SOS ขอความช่วยเหลือจากประชาคมโลก ไม่ให้ถูกบังคับส่งกลับไปยังประเทศจีน เนื่องจากหวั่นภัยอันตราย คุณกนวีตั้งข้อสังเกตนะคะว่า หากพวกเขาสมัครใจจะเดินทางกลับไปยังประเทศจีนจริง เหตุใดถึงไม่ให้พวกเขาเนี่ยออกมาพูดหรือว่าแสดงออกด้วยตัวเอง ทำไมต้องทำการส่งตัวกลางดึก และเครื่องบินที่มารับก็เป็นปริศนาด้วย และนี่นะคะก็เข้าข่ายการทำผิดกฎหมายในประเทศมาตรา สิบสาม ของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทั้งนี้ไทยเองเนี่ยก็ยังมีหน้าที่ในฐานะภาคีของสองอนุสัญญาระหว่างประเทศ คือภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการทรมาน และภาคีอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการบังคับให้หายสาบสูญส่วนประเด็นเรื่องการไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่สาม ประเทศหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตอนนี้ว่าเป็นประเทศที่สามให้แก่ผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ก็คือประเทศตุรกี เพราะตั้งแต่มีการลี้ภัยมาไทยในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ท่านนายกตุรกีในตอนนั้นให้การตอบรับเป็นอย่างดี แต่ว่าถูกทางการจีนแทรกแซงทำให้การส่งตัวในครั้งนั้นล้มเหลว แต่ว่าต่อมาชาวอุยกูร์กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ทั้งหมดเป็นผู้หญิงและเด็กเดินทางไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศตุรกี ส่วนผู้ชาย หนึ่งร้อยเก้า คนถูกผลักดันกลับประเทศจีน และก็ไม่รู้ชะตากรรม ทำให้ชาวอุยกูร์คงเหลือในไทย ห้าสิบสาม คน เสียชีวิต ห้า คนขณะถูกกักขัง และ สี่สิบ กว่าคนถูกส่งตัวกลับไปจีนเมื่อวานนี้นอกจากนี้นะคะ ยังมีทางด้านของสหรัฐ และก็อีกหนึ่งประเทศที่ยังไม่ตกลงแน่ชัด ว่าสามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้ได้ รวมเป็น สาม ประเทศค่ะ ที่พร้อมที่จะรับชาวอุยกูร์ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ ส่วนผลกระทบถึงไทยนะคะ ขณะนี้เนี่ยทั่วโลกค่ะ ก็ประณามถึงความโหดเหี้ยมและไร้สิทธิมนุษยชนของไทย ด้วยการกักขังผู้ลี้ภัยไว้นานถึง สิบเอ็ด ปี ก่อนจะตัดสินโทษประหารให้พวกเขาเนี่ยโดยการส่งพวกเขากลับแผ่นดินจีนทั้งที่เขาไม่สมัครใจ เรื่องนี้นะคะ คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ค่ะว่าการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับจีนในครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดเหตุซ้ำรอยกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มีการผลักดันชาวอุยกูร์กว่า หนึ่งร้อยเก้า คนกลับไปยังแผ่นดินจีน ทำให้หนึ่งเดือนต่อมาเกิดเหตุระเบิดศาลพระพรหมเอราวัณแยกราชประสงค์ นอกจากนี้ผลกระทบอื่นๆที่อาจจะตามมาเนี่ยก็รวมไปถึงการร่วมมือกับประเทศมุสลิมที่มีการจับตามองเรื่องนี้ด้วย นอกจากนี้นะคะก็อาจจะยังส่งผลกระทบต่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างไทยและประเทศตะวันตก ซึ่งให้ความสำคัญอย่างมากกับการเคารพสิทธิมนุษยชนในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ รวมไปถึงอาจจะมีผลต่อการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของไทยที่นักลงทุนต่างชาติจะนำมาประกอบการพิจารณานำเงินมาลงทุนค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีความเคลื่อนไหวจากทางสหรัฐด้วย มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐค่ะ ออกแถลงการประณามอย่างถึงที่สุด ต่อกรณีที่ไทยเนี่ยผลักดันชาวอุยกูร์อย่างน้อย สี่สิบ คนกลับประเทศจีน แล้วก็บอกว่าทำให้พวกเขาต้องอยู่ในประเทศที่ตนไม่มีสิทธิ์เข้าถึงกระบวนการอันควรตามกฎหมาย อีกทั้งยังเป็นประเทศที่ชาวอุยกูร์เคยถูกข่มเหงบังคับใช้แรงงานและก็ทรมานด้วยซาร่า บรูคส์ ผู้อำนวยการ Amnesty International ประจำประเทศจีน เผยว่าการบังคับส่งตัวบุคคลเหล่านี้กลับไปยังประเทศจีน หรือว่าชาวอุยกูร์คนใดก็ตาม เสี่ยงทำให้พวกเขาเนี่ยตกอยู่ในภาวะถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง พร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาลไทยค่ะ ชี้แจงสถานะของพวกเขาโดยทันทีและแน่นอนว่าทางด้านของสภาอุยกูร์โลก เผยแพร่แถลงการประณามอย่างรุนแรง ต่อการเนรเทศผู้ลี้ภัยของชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนจากไทยไปจีน โดยชี้ว่าการกระทำที่ผิดกฎหมายดังกล่าวนี้ทำให้บุคคลเหล่านี้ตกอยู่ในอันตรายค่ะ เมื่อถามว่าแล้วเรื่องนี้เราจะทำยังไงได้บ้าง มีทางออกที่ดีกว่านี้ไหม หากย้อนเวลากลับไปได้ คุณกนวีบอกไว้แบบนี้ค่ะว่ามี สาม ข้อที่เราพอจะทำได้ ข้อแรกเลย คือการเดินทางกลับไปยังประเทศต้นทางโดยสมัครใจ อย่างเช่นกรณีนี้หากย้อนกลับไปได้ตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยยังไม่ผลักดันส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปยังประเทศจีนแล้วให้ชาวอุยกูร์มีตัวแทนหนึ่งคนไปสังเกตการดูว่าทางการจีนเตรียมที่อยู่ความเป็นอยู่ไว้ให้อย่างไรบ้างแล้วกลับมาบอกเหล่าชาวอุยกูร์ที่ประเทศไทยแล้วให้แต่ละคนเนี่ยคิดแล้วก็ตัดสินใจเอาเองว่าจะกลับไปหรือไม่ด้วยความสมัครใจแต่ท้ายที่สุดข้อนี้เนี่ยก็อาจจะปิดประตูลงไปนะคะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยสมัครใจที่จะถูกขังลืมอาจจะยอมตายที่นี่ดีกว่าต้องกลับไปยังประเทศจีนค่ะข้อที่สองคือการตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่สามโดยใช้หลักการการรวมครอบครัวข้อนี้เป็นทางออกที่ควรทำมากที่สุดข้อที่สามคือการผสมกลมกลืนไปกับประเทศที่ลี้ภัยไปแต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ไทยเราค่ะยังไม่มีกฎหมายในการรองรับผู้ลี้ภัยเท่ากับว่าตอนนี้เราเนี่ยก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มากนะคะเพราะว่าเราเนี่ยผลักดันส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์กลับไปแล้วสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของการจับตาดูความปลอดภัยของพวกเขาเหล่านี้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าสรุปแล้วชาวอุยกูร์ที่เดินทางไปยังประเทศจีนเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบ คน อีก ห้า คนอยู่ระหว่างการพิพากษาให้จำคุก มีโทษ สองถึงสี่ ปี ซึ่งทั้งหมดจะรับโทษครบในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง และรัฐบาลไทยก็ยืนยันว่าหากครบเวลาหรือว่าได้รับการอภัยโทษ ก็สามารถที่จะส่งกลับไปยังประเทศต้นทางได้และหลังจากนี้อีก สิบห้า วันค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็จะเดินทางไปยังประเทศจีน เพื่อติดตามชาวอุยกูร์ สี่สิบ คน ว่าเมื่อไปถึงแล้วมีความเป็นอยู่เป็นอย่างไร ใช้ชีวิตอย่างไร มีอาชีพอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีการสื่อมวลชนไปดูด้วย ณ วันนั้นเราก็คงจะได้เห็นภาพความเป็นอยู่ของพวกเขามากยิ่งขึ้นค่ะ